เอาวันนี้แถลงค่ะแสงกระสือ2ครับเป็นไงครับ อ่ะพี่ครับ
กลับมาอีกครั้งแสง
อ่า
ครับ
เวอร์ชันนี้เป็นยังไงคะภาคนี้
อ๋อจริงๆแสงกระสือ2ภาคนี้ก็ น่าจะมีอะไรใหม่ๆให้เราได้ดูกันอย่างน้อยๆก็จะมีเราจะเห็น กระสือในรูปแบบใหม่ทัพนักแสดงที่แต่ละคนแต่ละท่านนี้ก็คือ สุดยอดกันมากนะครับ
โอ้ครับ
ความใหม่ที่ทำให้แฟนๆต้องว้าวในแสงกระสือ2ครั้งนี้มันมีอะไรบ้างครับ
จริงๆความใหม่ในแสงกระสือ2เนี่ย
อืม
อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เลยคือจริงๆแล้วเป็นเรื่องของ กระสือในรูปแบบใหม่แล้วก็ตัวละครอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือพระเอกของเรา
อืม
ที่เป็นคลาวซึ่ง สองตัวละครเนี้ยเป็น สองตัวละครที่เมื่อมาเจอกันแล้วจะเกิดเคมีอะไรบางอย่างที่น่าสนใจ
พอได้รับมอบหมายว่าต้องมาทำโปรเจกต์ที่ภาคแรกเขา success ไปมากเนี่ยตัวพี่ดี้เองนี่คือตอนแรกที่รับติดต่อคิดหนักไหมคะ
ครับ
หรือว่าเรา say yes เลย
ตอนแรกก็ say yes เลยครับแล้วก็จริงๆภาคแรกคือผมก็ได้ดูนะฮะก็ชอบคือทำไว้ได้ดีมากคือเปลี่ยนโลกกระสือของผมไปเลยแล้วก็พอภาค2เนี่ยโจทย์ของเราจริงๆคือเราจะต้องทำยังไงให้มันแตกต่างออกไปอีก ความกดดันมันอยู่ตรงนั้นมากกว่าการที่จะต้องทำให้ดีกว่าภาคแรกเพราะว่าสำหรับผมโจทย์ก็คือ ทำยังไงให้มันสนุกอีกแบบหนึ่งครับ
ค่ะอย่างตัวเทคนิคการถ่ายทำอะไรเงี้ยค่ะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าหลายคนเห็นโปสเตอร์หน้าหนังแล้วแบบโอ้โฮค่อนข้างจะลุ้นกันว่ามันจะออกมารูปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ครับ
มันดูแบบว่าไม่ได้เป็นแบบว่ากระสือแบบเมื่อก่อนที่เป็นแบบกระสือผีแบบโบราณในความ
ครับ
คติของคนไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อันนี้ช่วย คืออันนี้คือกระสือเขาดีไซน์ใหม่ขึ้นมาค่ะ เหมือนกระสือภาคแรกภาคเนี้ยจะแตกกระสือภาค2จะแตกต่างจากภาคแรกตรงที่กระสือภาคเนี้ยเราจะได้เห็นถึงกระบวนการถอดหัวเนาะและการกลับเข้าร่างโดยการอ้างอิงมาจากสัตว์ต่างๆอย่างเช่นปลาหมึกหรือว่าแมงกะพรุนอะไรแบบนี้คือทุกคนปกติจะได้เห็นแค่แบบพึบแล้วก็เป็นกระสือออกมา
อา
แต่อันเนี้ยในเรื่องของการแสดงของตัวเราเองที่เป็นสาวที่เล่นเป็นกระสืออะค่ะ คือสาวอะเป็นเด็กที่เกิดมาโดยการที่รู้ตัวอยู่แล้วว่าตัวเองอะเป็นกระสือคือเขา
อืม
born to be สิ่งนี้เลยเขาพยายามที่จะเรียนรู้มันพยายามที่จะควบคุมมัน แต่มันก็จะมีตัวแปรอีกมากมายที่ทำให้เขาไม่สามารถควบคุมสิ่งนี้ได้อะไรเงี้ยอย่างเช่นอารมณ์โมโหโกรธหรือเสียใจ และทีนี้ ด้านกายภาพของตัวกระสือเนี่ยมันก็จะถูกเขียนไว้ชัดเจนว่าแบบสติสัมปชัญญะมันจะเป็นยังไง วิธีการกลายร่างของมันเป็นยังไง แล้วพิษของรอยจูบมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะมันก็จะมี logic ในเรื่องของพวกเนี้ยมากยิ่งขึ้นทำให้เราแบบเข้าใจมันได้มากขึ้นอะไรเงี้ย
เออ
ในแง่การทำงานที่เป็น CG ด้วยยากง่ายยังไง
ในแง่การทำงานที่เป็น CG ด้วยนี่รู้สึกว่าหนัง Monster คือนิ้งเคยเล่น Monster มาแล้วเนาะแต่ว่า Monster เรื่องเนี้ยของเรารู้สึกว่า production พยายามจะทำให้มันจริงที่สุดเท่าที่จะทำได้อย่างตัวกระสือเองเงี้ยเราเล่นเองหมายถึงว่าเวลาเข้าซีนกับเจหรือว่าเข้ากับพี่เอมอย่างเงี้ยเขาก็จะเล่นกับเราที่เล่นเป็นกระสือต่อหน้าเขาไม่ได้เล่นกับ CG หรือว่าไม่ได้เล่นกับแบบภาพในจินตนาการจะเป็นเราที่เล่นอยู่ข้างหน้าเขาจริงๆเลยค่ะแต่ว่าตัวเราเองก็จะทำ CG ในเรื่องของคอก็ต้องใส่ชุดแบบ bodysuit
อ่า
แล้วก็ใส่ฟันใส่วิกใส่คอนแทคเลนส์ไปค่ะ
เอออย่างเจเองล่ะคะ
กับเรื่องนี้มันท้าทายยังไงบ้าง
เรื่องนี้มันยากไหมกับเรา
เรื่องนี้น่าจะเป็นบทที่ไกลตัวที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมาแล้วครับผมเพราะว่าอย่างตัวคลาวเนี่ยคือ พอเขาเกิดมากับอาการที่เป็นผิวเผือกอะครับแล้วก็ไม่มีเพื่อนโดนรังแกนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยผมมันเลยทำให้ผมอะรู้สึกว่า เออผมอยากจะรับเล่นเรื่องนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ยิ่งพอได้มารับปุ๊บบทนี้มันก็แบบ
อ่า
challenge เราไปอีก
คือชีวิตไม่เคยโดนรังแกเลยใช่ไหม
ชีวิตไม่เคยโดนรังแก
อันนี้คือแบบไกลตัวนะเฮ้ยแบบเออ
เออ
เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะครับ
อ่า
อ๋อเน้นพักพวก
โอเค
เล่นพวกครับ
<laughs>
นั่นแหละครับคือผมว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่มันท้าทายแล้วก็
เราว่ามันมีลักษณะของตัวละครของเขาด้วยบางอย่างที่พอมันเป็นโลกเนี้ยมันก็จะมีข้อจำกัดอย่างเช่นผิวห้ามโดนแสงแดดหรือว่าตา
เออ อ่า ใช่แต่หรือว่าเวลาออกไปข้างนอกก็ต้องใส่แว่นดำอะไรเงี้ยแล้วยิ่งแบบคล้าวมันก็จะมี ความพิเศษอะไรบางอย่างที่ก็อยากให้ทุกคนไปติดตามดูในภาพยนตร์ที่ยังพูดไม่ได้
อ่า
ซีนอารมณ์มันเยอะมากน้อยขนาดไหนครับเจเจ
โหซีนอารมณ์ก็ถือว่าเยอะมากแล้วก็คือผมอะรู้สึกว่าในฐานะนักแสดงกันเงี้ยรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยดราม่าไม่ซีนที่เป็นต้องดราม่า ดราม่าไม่พอจะต้องเล่นกับเรื่องร่างกายอีกอะไรเงี้ยแต่ละคนก็แบบมีวิธีการที่แบบจะไปของตัวเองอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่าฮะอ่ะอย่างเอมเองล่ะคะอันนี้มาใส่แบบภาพยนตร์อยู่แล้วยากไหมเรื่องนี้หรือว่าบทมัน challenge ตัวเรายังไงบ้าง
ก็ประมาณหนึ่งครับ สิ่งที่มันเมื่อกี้แวบขึ้นมาคือสิ่งที่มันยากคือ การพยายามเข้าไปใน location
อ่า
ตอนนั้นเราถ่ายที่คลองมะเดื่อจังหวัดนครนายกนะซึ่งมันก็ต้องเข้าเขาเรียกว่าอะไรนั่ง
นั่ง four wheel
four wheel เข้า
คืออยู่ในป่าแล้วหนึ่ง
ลุยน้ำกันใช่
ใช่ค่ะคลองสามคือไม่มีสัญญาณเป็น production ที่แบบว่านี้ชอบมากเพราะว่าทุกคนถูกบังคับให้อยู่ต้องคุยกันเพราะว่าไม่มีใครสามารถคือถ้าโทรศัพท์ดังนี่คือน่ากลัวและเล่นโซเชียลไม่ได้แน่นอน
อ่า เล่นโซเชียลไม่ได้
แล้วสิ่งที่ยากคือการตามหาพี่น้อย
คือ ใช่พี่น้อยชอบหายไปค่ะ
ในวันที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์
อ่า
พี่น้อยขอโทษครับพี่ แต่มันเกิดขึ้นนะ
เออก็คือพอเข้าไปในนั้นคือมันไม่มีการติดต่อสื่อสารค่อนข้างยากถูกไหมต้องรวมกลุ่มกัน
ติดต่อสื่อสารกันไม่ได้เลยนะยกเว้นวอเพราะว่าไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลยคือถ้าโทรศัพท์ใครดังขึ้นมาได้นี่พิเศษละ
ใช่ไหมคะ เออ
ไม่ก็ผีหลอก
ไม่ก็ผีหลอกพิเศษแน่นอนอันเนี้ยคือแบบใครดังขึ้นมาพิเศษละ
เออ อ่ะกับภาคนี้อยากให้คนดูเข้าไปดูอะไรคะนอกจากความเชื่อที่แบบว่าคนไทยรู้จักกันดีกับความเป็นกระสืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามิติใหม่ที่อยากนำเสนออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับจริงๆก็จะเป็นเรื่องของความรัก เพราะว่า เอาจริงๆมันเหมือนจะเป็นหนังสยองขวัญหรือหนังสัตว์ประหลาดแต่ว่า
อืม
ในเรื่องเนี่ยมันจะอบอวลไปด้วยความรัก ของทุกตัวละครแล้วก็ ทุกตัวละครมีเหตุจำเป็นในการที่จะต้องตัดสินใจทำอะไรด้วยกัน
ค่ะ
คือมันก็คงอย่าง มัน คือคนร้ายตัวโกงก็ไม่ได้อยากจะมันไม่มีใครอยากเป็นคนชั่วไม่มีใครอยากเป็นคนโกงมันอยู่ที่ว่าเหตุผลของการตัดสินใจที่จะทำสิ่งนั้นมันคืออะไร นะฮะ
สุดท้ายมันคือหนังรักเลยนะพี่
ใช่ใช่ใช่
มันคือหนังรักเลยฮะแล้วก็
อืม
พีคสุดคือเข้าไปดูปุ๊บกลายเป็นรักโรแมนติกเลย
ถ้า ก็ต้องรอดู
เราว่ามันเป็นเราเป็น relationship ของในแต่ละคนที่ไม่ใช่แค่คู่รักค่ะ มันมีเรื่องของพ่อลูก
อ่า
พี่น้อง
พี่น้อง แล้วก็หลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ยมันค่อนข้างแบบ อยู่ที่แล้วแต่คนเลยว่าแต่ละคนอะ touch ในส่วนไหน ซึ่งเรารู้สึกว่ามันมีหลายส่วนมาก ๆ หมายถึงว่ามันมีทั้งโรแมนติก มันมีทั้งแอคชั่น
อืม
มันมี ingredient ส่วนผสมของหลาย ๆ อย่างรวมกันอะไรเงี้ย คนที่ชอบสไตล์ไหนเขาก็จะแบบเอ้ยชอบทางนี้ชอบทางนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
น่าสนใจอะคิดว่า
ฝากด้วยค่ะว่าเข้าโรงวันไหนคะ
ครับผมแสงกระสือ2นะครับ จะเข้าโรงวันที่ 30 มีนาคมนี้นะครับผมยังไงฝากติดตามนะครับ แล้วก็ฝากทุกคนนะครับ เข้าไปดูกันในโรงด้วยนะครับผม
อยากให้ไปดูในโรงกันจริงๆค่ะ ด้วยความที่ พอมันเราตั้งใจทำมาให้มันเป็นดูในโรงภาพยนตร์อะเนาะแล้วใน detail หลาย ๆ อย่างอะพอมันเป็นจอใหญ่อะเราก็ต้องทำ detail ให้มันละเอียด อย่างเช่นของข้างหลังหรือของตกแต่งในบ้านหรืออะไรหลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ยเพื่อให้คนได้ดูจอใหญ่และได้เต็มอิ่มกับมันมากที่สุดงั้นเรารู้สึกว่า มันเป็นภาพยนตร์ที่ควรจะไปดูในโรง เราจะได้ประสบการณ์ที่เต็ม เราจะได้ประสบการณ์ที่ใหม่ เราจะได้ความสนุกที่แบบแอคชั่นแล้วมันถึงซีนแอคชั่นจริง ๆ คือพอเราดูในจอสิ่งแบบสิ่งเร้าหรือว่าสิ่งแบบ distract เราจากสิ่งเนี้ยมันเยอะ แต่พอถ้าเราตั้งใจดูนั้นจริงเราจะ deep in ไปกับมันได้ง่ายกว่าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็นิ้งคิดว่าแสงกระสือ2จะเป็นประสบการณ์การดู หนังในโรงภาพยนตร์ที่คุ้มค่าสำหรับทุกคนแน่นอน เพราะว่ามันเป็นภาพยนตร์ไทยระดับสากลได้เลยค่ะ
อืมโอเค